เฮ้ยอร่อย ไปหาเครื่องดื่มเย็นๆกินก่อนครับไปครับ อ๋อ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการช่องส่องของนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีวัตถุดิบเด็ดๆทำกินง่ายๆจากแมคโครมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยครับ และวัตถุดิบในวันนี้ก็คือ ลาบก้อนแช่แข็งยี่ห้อแอโร่ครับ เรามาเริ่มเช็คของกันก่อนเลยนะครับ ลาบก้อนแอโร่แช่แข็งแพ็คนี้ราคาสองร้อยเก้าบาทนะครับน้ำหนักหกร้อยกรัมนะครับมีทั้งหมดสี่สิบลูกเฉลี่ยลูกละห้าบาทนิดๆนะครับ ส่วนวันนี้ผมจะเอา ลาบก้อนไปทำอะไรเนี่ยเพื่อนๆคงจะเดาถูกแล้วนะครับเพราะว่า เฮียแม่งทำเป็นอย่างเดียวเอาไปทอดในหม้อทอด ก็วันนี้ผมก็จะเอาไปทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันอีกเช่นเคยครับ และวันนี้ผมจะใช้เวลาทอดแค่สิบห้านาทีพอนะครับอุณหภูมิหนึ่งร้อยแปดสิบองศา
A few moments later.
ครบสิบห้านาทีแล้วนะครับ ลาบทอดของผม เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ โอ้ยใช้ได้ใช้ได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับลาบก้อนทอดแช่แข็งยี่ห้อแอโร่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ